Alstom 43อะไรไม่รู้ขบวน7 4308นะครับทำขบวน777รอหลีกที่นครชุม โอ้เจอ777พอดีเลยครับ อุ้ย
รถสินค้า777รอหลีกให้กับ
อ้าว777ออกก่อนครับ
หลีกให้กับรถธรรมดาที่352
นะครับรถธรรมดาที่ 3
ที่ สถานีนครชุม
Alstom ออกก่อนครับ Alstom ออกก่อน
ต้องที่308
เจอขบวน777นะครับ อ้าว GA ออกเหมือนกันครับ
352ออกนะครับ
เอาซะเกือบแทบไม่ทันเลยนะครับ
มาแล้ว ไอ้ที่308มันช้าจังวะลูกไอ้สงกรานต์เนี่ย
สงกรานต์เลี้ยงลูกดีๆหน่อยนะ
สงกรานต์เลี้ยงลูกดีๆหน่อย มาแล้วมาแล้วเนี่ยเดี๋ยวน่าจะรอให้ตู้ท้ายมันพ้นทางรีบก่อนมั้ง
โอ้ยโอ้ยโอ้ย ครับรถขบวนชานเมืองไม่ใช่ดิรถธรรมดา352สวนกับรถสินค้า
ธรรมดาแล้ว
777สวนกับรถ ธรรมดาที่352ครับ ขอเห็นสวนกันสักครั้งได้ไหมสวนกันสักครั้งได้ไหม เจอครั้งแรกเลยครับไม่เคยเจอเลยรถเร็วไม่ใช่รถเร็วรถสินค้า777อ้าววันนี้ห้องบชทตู้สุดท้ายนะครับ ไม่ใช่บชทสิบชส ไปแล้ว
พอละ รอให้ทายตอนรถออก เดี๋ยวรอก่อนรอหน้าด้านนี้มันไปซื้อข้าวก่อน ผมจะป่วยอยู่
ทีนี้ออกช้าที
ไปซื้อข้าวก่อนไปนี่ไงมาชนะเสือ
เฮ้ย เดี๋ยวสถานีต่อไปก็สถานีบ้านโป่งนะครับ
จ้ะสาย อันนี้ ไม่ชักหวีกอะ โอ้
นะแต่คลองตะคด
อัด
คลองตะคดชักหวี
ตอนตะคดที่ไหนล่ะคนนครชุม
ไม่ใช่เมื่อกี้คลองตะคด
อ๋อ
โอ้มาเพียบเลยครับนครชุม มากกว่าบ้านกล้วยอีก ก็สถานีถัดไปก็บ้านโป่งทางหนองปลาดุกนะครับ